สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับผม GDS นะครับผมก็จะมาแจกตัวเกมนี้ครับผมก็จะเป็นเกมรถบรรทุกนะครับผม ก็นะครับเป็นเกมโปรนะครับทุกคนสังเกตดูเงินผมนะมันมีเยอะมากครับผมประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ8,000 ล้านนะครับผม สามารถซื้อรถได้ทุกคันนะครับในเกมนี้เลยนะครับผมก็ เป็นเกมที่ภาพสวยนะครับเกมนี้นะสามารถ เล่นได้ตามปกติเลยครับ โอเค ส่วนลิงก์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วครับ กดไปเลยนะครับ เป็นลิงก์กดแล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะไม่ต้องมีไปกดอะไรให้ยุ่งยากนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ก็นะครับเอาจริงคือเกมนี้ผมเคยแจกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันเก่านะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ครับผม เป็นแบบเวอร์ชัน ปัจจุบันแล้วครับ เล่นได้ปกติครับผมเข้าได้เกมแน่นอนนะครับผม 100% นะครับไม่มีเด้งครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเล่นได้จริงหรือเปล่าครับผมโอเคครับผมไปกันเลยครับผมไป let's go โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สามารถเล่นได้ตามปกติเลยครับผมนี่ครับผมเกมที่ภาพสวยมากนะครับผมเกมนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้เลยครับก็ขับเล่นได้แบบปกตินะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาไอ้นี่ให้ดูนะเพราะว่าผมไม่ได้ลากไอ้รถให้ดูนะครับไอ้ของเนี่ยครับผม เพราะผมไม่ได้เล่นนานนะผมก็เลยแบบเล่นกากๆครับผมตอนนี้นะ แค่อยากมาแจกให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูเฮ้ยไม่ใช่ได้เล่นกันนะครับจะเล่นแบบเงินเวอร์ชันเงินเยอะอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็นี่ครับสามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับโอเค ได้แล้วนะครับนี่ครับผม นี่ครับผม ก็นี่ครับออกไปได้เล่นได้ปกติเลยครับปกติทุกอย่างครับผม ที่มันปกติก็คือเงินนะครับเงินมันเยอะนะครับตอนนี้ นี่ครับผมเกมที่ภาพสวยมากนะครับมีแสงเงาอะไรมาเต็มครับ มาผิดทางว่ะ เฮ้ยมาผิดทางซะอีก โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ไปโหลดได้ตามสบายเลยครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ